สวัสดีค่ะชาววันศุกร์คลิปนี้เป็นรักสามเส้าของท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะเช็คพลังงานในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงขอให้ทุกท่านรับชมความบันเทิงนะคะเปิดไพ่แล้วทั้งสามฝ่ายเลยวันศุกร์คู่วันศุกร์แล้วก็บุคคลที่สามเรื่องราวทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ค่ะไพ่ของทั้งสามฝ่ายดูแล้วเนี่ยประเด็นหลักสำคัญเลยคือไม่มีใครเลิกกับใครในช่วงสามเดือนนี้ยังคงพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มีอยู่ต่อไปชาววันศุกร์ปากร้ายใจดีปากแข็งแต่ใจอ่อนอาจจะเหมือนดูโมโหร้ายจริงๆแล้วข้างในคนเซนซิทีฟคุณพร้อมที่จะให้โอกาสถ้าเขามาขอโอกาสแก้ตัวใหม่และคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสถ้าเขาอยากจะขอเดินออกไปจากความสัมพันธ์คุณก็แกร่งพอที่จะรับมันได้แต่บรรยากาศสี่ใบของคุณวันศุกร์เนี่ยเหมือนว่าจะยังคงที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ต่อไปมีการพูดคุยมีการส่งสารการเดินทางไปหากันถ้าใครอยู่ไกลกันนะคะเพื่อที่จะเคลียร์หรือคุยกันแบบชัดๆอะไรเงี้ยแล้วสรุปข้อตกลงก็คือความสัมพันธ์คงต่อไปไพ่ของเขาก็เหมือนกันไม่มีการเลิกลาแต่มันเป็นการเดินหน้าของความสัมพันธ์ที่ไปต่อเรื่อยๆคุณพยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นส่วนเขาก็พยายามที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถูกคุณเพิกเฉยหรือไม่สนใจทำให้เขารู้สึกนอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ยอมเลิกไปไหนนะจะเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์นี้ต่อไปแต่การแสดงออกของเขาก็จะเป็นในแบบที่ค่อนข้างที่จะเฉยๆหน่อยไม่ได้มากระตือรือร้นอะไรที่จะแก้ปัญหาให้ชัดเจนไม่ได้ออกแนวร้อนรนถึงขนาดจะต้องรีบแก้ปัญหารีบเคลียร์รีบสะสางกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือดูเหมือนเขาจะปล่อยไปเรื่อยๆบุคคลที่สามก็เช่นกันถามว่าเขาจะเลิกไปไหนไหมหน้าไพ่ตอนนี้ก็คือไม่ยังอยู่นะคะแต่จะอยู่แบบนิ่งๆนะไม่ค่อยมาแสดงตัวหรือไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เขาจะอยู่ในฐานที่มั่นของเขานั่นแหละรอคอยความรักหรือความเมตตาจากจากคนรักอยู่ความผูกพันความรู้สึกมันมันมากอะมากเกินที่จะตัดไปในช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะเข้าหาหรือจะมาออก action อะไรที่มากจนเกินไปผู้อ่านมองว่าไพ่ทั้งสามฝ่ายออกแนวคล้ายๆกันเลยอารมณ์นะคะต่างคนต่างนิ่งๆอะจะมีแค่วันศุกร์นิดนึงที่เป็นราชินีดาบพยายามที่จะคุยพยายามที่จะเคลียร์ต้องการความชัดเจนและความรวดเร็วให้ทันใจอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ยังดำเนินต่อไปหลังจากเคลียร์แล้วไม่มีการเลิกกันไม่มีการจบกันทีนี้ก็เหมือนกับว่านิ่งใครนิ่งมันต่างคนต่างค่อยๆไปในส่วนของตัวเองแบบช้าๆวันศุกร์เจ็ดเหรียญควีนเหรียญนะไปแบบช้าๆของเขาหกไม้กับอัศวินถ้วยก็ไปแบบช้าๆเรื่อยๆบุคคลที่สามอัศวินเหรียญแล้วก็ The Hermit ก็ไปแบบเงียบๆไปแบบช้าๆไปแบบเรื่อยๆไม่มีฝ่ายไหนเลิกฝ่ายไหนและไม่มีฝ่ายไหนตัดใจจากฝ่ายไหนนะคะ ราชินีดาบ คุณได้ไพ่ใบเดิมค่ะ ชาววันศุกร์ อารมณ์ที่อยากจะเคลียร์นะ เพราะราชินีดาบเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่อะไรก็ต้องแบบชัดเจนไปเลย อย่ามามุ้งมิ้งงุ้งงิ้ง เลื่อนหน้าเลื่อนหลังฉันไม่ชอบ จะเอายังไงก็ว่ามาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเธอจะไปกับฉันต่อฉันก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับเธอ แต่ถ้าเธอจะขอไปกับเขาก็บอกมาตรงๆทำนองนั้น แต่อีกสามใบที่เหลือคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังคงไปต่อน่ะ ขอไพ่กับวันศุกร์นั่นไงสองถ้วยอ่ะความรักมันยังมีอยู่ ปากร้ายใจดี ปากแข็งแต่ใจอ่อน ก็ยังตัดเขาไม่ได้ ก็ยังรักเขาอยู่ดีแหละนะ ขออีกหนึ่งใบให้ชาววันศุกร์ค่ะ แปดถ้วย ความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะ และคุณก็ไม่ไปไหนไกลหรอก คุณก็ยังคงยืนเฝ้ามองดูความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไม่ทิ้งความสัมพันธ์ไปไหนนะคะ ยังมองอยู่ใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของเขา ไพ่หมายเลขหก The Lovers ค่ะ The Lovers สำหรับอื่นเนี่ยจะเป็นคนสองคนกับเทวดาอีกองค์หนึ่ง เป็นรักสามเศร้า แต่ The Lovers สำหรับนี้เนี่ยมีแค่คนสองคน มีแค่ดวงวิญญาณผู้หญิงกับผู้ชาย หมายถึงความรักที่แบบเราสองคนจะต้องคู่กันต่อไปอ่ะ เขาได้ไพ่ The Lovers คุณได้ไพ่สองถ้วย ยังไงก็ไม่ตัดใจจากกัน ยังไงก็ไม่เลิกกันนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นพลังงานภาพรวมก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนมากที่มีแนวโน้มเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในบางคู่บางเคสคุณอาจจะสามารถจบการเลิกกันหรือต่างคนต่างเดินหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะมีนะคะ ตรงนี้ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนมากของชาววันศุกร์ที่ ไม่เลิกกัน ขอไพ่ให้กับบุคคลที่สามเพิ่มเติมค่ะ ไพ่สี่เหรียญ โอเค เขาไม่ยอมไปไหนจริงๆ อยู่แบบนิ่งๆ อยู่แบบเงียบๆ แต่ยังไม่ยอมตัดใจยังไม่ยอมไปไหน เพราะว่ายังหวงความสัมพันธ์นี้อยู่ หวงในที่นี้คือไม่ได้ตามหวงตามแสดงความเป็นเจ้าของเลยเลยนะคะ แต่ยังมีความหวงแหนในความรักอยู่ลึกๆอ่ะ ไม่พร้อมที่จะให้ความรักหายไปจากชีวิตของเขา ไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่ของความขี้หึง ขี้หวง หรือหวงสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกหนึ่งใบให้กับบุคคลที่สาม ไพ่แปดดาบค่ะ โอเค ไม่ไปไหนค่ะ คุณได้ไพ่แปดถ้วยยังยืนอยู่ใกล้ๆกับความสัมพันธ์ ยังไม่ยอมไปไหนเหมือนกัน ส่วนเขาก็เป็นไพ่แปดดาบ คือคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับถูกตีกรอบให้จะต้องอยู่แบบนี้ต่อ ต่อไป ยังโบยบินไปไหนไม่ได้ ยังเป็นอิสระไม่ได้ อะไรมันรั้งเอาไว้ น่าจะเป็นความรู้สึกความผูกพันหรือความรักที่ยังรั้งให้ตัวเขายังอยู่ตรงนี้อยู่ อยู่ด้วยความรู้สึกเหงาบ้าง อึดอัดบ้าง ทำอะไรไม่ได้มากมาย แต่ก็ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย โอเค คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้รักสามเส้าของชาววันศุกร์สั้นๆ ถ้าทำนายไม่ตรงหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆท่านใด ผิดพลาดประการใดผู้อ่านกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามด้วย ยังไงผู้อ่านก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคดราม่านี้ไปให้ได้โดยเร็วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ